อาจารย์สรุปเรื่องน้องฟอร์ดที่เชียงใหม่ให้ทีครับอาจารย์ครับ
ครับผมพี่ครับน้องน้องฟอร์ดนะครับวันนั้นที่ได้ออกมาสองครั้งก็คือครั้งแรกที่
น้องพิการที่ถูกรถชนอ่า
ใช่ครับที่น้องน่าจะเป็นแม่โจ้ไหมครับพี่ถนอมตอนนั้นที่เป็นนักข่าวแม่โจ้เนาะ
แม่โจ้ครับแม่โจ้
ใช่ครับแล้วก็มาร้องผ่านรายการคุณยายมาร้องผ่านรายการพี่ถนอมผมเองก็รับเรื่องมาแล้วก็ส่งไปให้ทางอัยการภาคห้านะครับท่านดรสนธยาเกลือเวชซึ่งเป็นฝ่ายด้วยกันเนี่ยครับรับไปท่านก็ประสานกับอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์เชียงใหม่ก็ไปที่ที่พักที่พี่ถนอมให้ข้อมูลมานะครับที่
ใช่ครับ ครับ ครับ
จากอะไรสักอย่างครับที่เป็นที่พักที่คนพิการนะครับที่พมก็ช่วยไว้นะครับเพราะน้องฟอร์ดไปเองไม่ได้ก็เลยไปรับเรื่องราวร้องเรียนร้องทุกข์แล้วพาน้องฟอร์ดไปที่อัยการนะครับก็ไปดูตามเรื่องคดีอาญาจน
ครับ
ค่ะ
จนตามได้ว่าพนักงานสอบสวนก็เลยส่งฟ้องคดีอาญาของคนที่ชนน้องฟอร์ดเนี่ยมาที่แขวงเชียงใหม่แขวงเชียงใหม่ก็ฟ้องคดีก็ค้างอยู่นะครับ
ครับ
แล้วก็ในคดีแพ่งที่น้องฟอร์ดยังไม่รับค่าสินไหมทดแทนอัยการก็ยื่นคำร้อง สี่สิบสี่ทับหนึ่งให้นะครับแล้วก็ประกันภัยกับตัวของคนชนก็ได้เข้าไปในคดีอาญา คู่กับคดีแพ่งที่อัยการยื่นไปด้วยสคชเชียงใหม่ช่วยเหลือเนี่ยก็คุยกันในคดีในคดีความผิดอาญาจำเลยรับสารภาพเนาะว่าเขาประมาทจริงนะครับแล้วก็น้องฟอร์ดได้รับบาดเจ็บในคดีแพ่งเขาก็ให้ประกันภัยเนี่ยช่วยชำระหนี้ให้ห้าแสนบาทตามกรมธรรม์นะครับแล้วในส่วนของตัวคนขับเองนะครับเขาบอกว่าเขาจะจ่ายให้สามแสนนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
สามแสนเขาขอผ่อนก่อนนะครับจำได้ว่า สองพันห้าร้อย หรือ สามพัน ต่อเดือนก่อนตั้งแต่ประมาณกันยาหรือตุลาที่แล้วแล้วก็ศาลก็เลยเลื่อนคดีมาเป็นเดือนน่าจะยี่สิบสามมีนาคมหกหกปีที่นี้ครับว่าอันให้คุณเวลาคุณไปหาตังค์เนาะเพื่อจะได้ผ่อนชำระยี่สิบสามมีนาหกหกเนี่ยนะครับเขาก็วางเงินนะครับที่เหลือที่จ่ายไปแล้ว สองแสนห้าหมื่นห้า ห้าหมื่น บาทเนี่ย ที่เหลือจากที่เขาค้างอยู่เนี่ยวางเต็มจำนวนเลยที่ศาลนะครับในส่วน สามแสนนะเขาก็วางเต็มนะครับก็แสดงว่า น้องฟอร์ดเองก็ทนายความอาสาของอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์เชียงใหม่ก็ไปรับเงินแล้วก็โอนเข้าบัญชีน้องฟอร์ดเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นค่าสินไหมทดแทนที่น้องฟอร์ดได้รับก็คือ แปดแสนบาทนะครับจากประกันภัยห้าแสนและจากคนขับเนี่ยสามแสนในคดีอาญาศาลก็จำคุกคนขับแล้วก็รอการลงโทษแล้วก็ให้คุมประพฤติคนคนขับแล้วก็ให้บริการสังคมซึ่งตรงนี้ก็อยู่ในการขั้นตอนอุทธรณ์ฎีกาก็เชื่อว่าคงไม่มีใครติดใจอะไรแล้วพี่ถนอมนะครับก็คงเป็นกระบวนการของกฎหมายต่อไปน้องฟอร์ดเองนะครับตอนแรกได้ไปทำงานที่โตโยต้านครพิงค์ได้รับไว้แต่ตอนหลังทราบว่าวันนี้น้องฟอร์ดเองได้เปลี่ยนงานแล้วนะครับก็มาเปลี่ยนเป็นทำงานบริษัทแห่งหนึ่งในสมุทรปราการแต่ตัวน้องฟอร์ดเองนั้นอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นหอพักส่วนตัวนะครับได้เงิน
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
ไปก็สามารถดูแลตัวเองได้แล้วก็ทำแบบ work from home ครับไม่ต้องเดินทาง
ทำออนไลน์
ก็ได้เดือนละหมื่นสองบวกค่าล่วงเวลา
อ๋อ
อืม
ประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน น้องฟอร์ดบอกว่าประมาณได้
ค่ะ
หมื่นหกพัน ก็อยู่ได้ต้องขอบคุณรายการขอบคุณอัยการมาด้วยในที่นี้นะครับผมเองก็เลยต้อง เสนอผู้บัญชาอยู่ตอนนี้พี่นาให้ชมเชยอัยการในส่วนที่มีน้ำใจออกไปช่วยเหลือแล้วก็ช่วยเหลือน้องฟอร์ดได้ตามที่มาร้องต่อพวกเรานะครับก็ถือว่าได้ได้ร่วมกันช่วยเหลืออีกคนนะครับพี่ครับ
อืม ฟอร์ดนี้ถูกรถชนแล้วก็รู้สึกตัวเฉพาะท่อนบนเลย
น้องที่พูดเก่งๆใช่ไหม
หน้าหน้าอกลงไปเลยครับ
ใช่ใช่
ที่มีความคิดดี
พี่ถนอมได้กล่าวว่า
อ่าตั้งแต่หน้าอกขึ้นบนนี่รู้รู้สึกแต่หน้าอกลงล่างไปนี่ไม่รู้สึกตัวเลย
ตั้งตั้งแต่หน้าอกลงล่าง แต่ ใช่ครับ
ๆค่ะ
แล้วเขาก็มีเป็นคนคิดบวกนะ
ครับผม
เป็นคนคิดบวกค่ะ
เขาจะไม่สมอยู่นานแบบนี้ก็ต้องลุกมาสู้นะ
ใช่เขามีกำลังใจของตัวเอง
เออคุณยายเขาโทรมาจากราชบุรีจำไม่ผิดนะนามสกุลเทวกุลนะ
อืมค่ะ ค่ะจำได้
อ่าเป็นคนเก่งเด็กเนี้ยเนี่ยซึ่ง
พูดจาดีเลยอ่ะ
ซึ่งเนาะเป็นคนที่เนาะโอเคก็ได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะครับต้องขอบคุณทาง
เสียดาย ค่ะ
อัยการคุ้มครองสิทธิ์ที่จังหวัดเชียงใหม่ได้ช่วยเหลือเป็นอย่างดียิ่งนะครับเราขึ้นภาพหน้าจอเนี่ยนะครับต้องขอบคุณมากๆแล้วก็เมื่อกี้ก็คือน้องฟอร์ดหนึ่งในนั้นนั่นที่อยู่ในรูปนะครับขอบคุณอาจารย์ที่ตามเรื่องนี้มาโดยตลอดนะครับอาจารย์ครับจนเรียบร้อยเนาะ
ครับ
อืมนะครับได้ครับอาจารย์ครับวันนี้รบกวนอาจารย์เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับผม